จากท่านคณะกรรมการ และอีกหนึ่งท่านท่านสุดท้ายจะเป็นคะแนนจากคะแนนโหวตจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรค่ะ ดอกไม้ของเราเริ่มต้นเพียง 1 ดอก 20 บาท 1 คะแนนค่ะ สำหรับท่านใดนะคะมีดอกไม้สามารถมอบดอกไม้ได้เลยนะ ในรอบต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 16 ท่านจะทำการแนะนำตัวทีละหมายเลข และคัดเหลือเพียง 10 หมายเลขเท่านั้นค่ะ ตอนนี้น้องตรีทำการเปิดโหวตเรียบร้อยแล้วนะ น้องตรีให้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับรอบแรกของเรานะ ถ้าไม่มีดอกไม้เราจะไม่มี Fast Track นะ ทุกคะแนนจะถือว่าเป็นโมฆะและ 5 คนสุดท้ายจะเป็นคะแนนความสวยความงามจากท่านคณะกรรมการเพียงอย่างเดียวค่ะ ต้องบอกว่ารางวัล Popular Vote สำคัญมาก ๆ นะคะท่านผู้ชม เพราะว่านอกจากจะได้รับคะแนนโหวตที่สูงที่สุดแล้ว ยังมีเงินรางวัลให้อีกนะ นอกจากนี้ยังมีถ้วยรางวัลพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่ง และคะแนนสูงที่สุด และเป็นคะแนนที่ถึงเกณฑ์จะ Fast Track เข้าสู่ 5 คนสุดท้ายไปตอบคำถามชิงมงกุฎในรอบสุดท้ายค่ะ ต้องบอกว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าความสวยของเราอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ แต่คะแนนโหวตของเราสามารถที่จะสู้คนอื่นได้นะ ต้องบอกว่า Popular Vote เนี่ยสำคัญมากๆเพราะถึงได้ตั้งชื่อว่าเป็นขวัญใจมหาชนนั่นเองค่ะ เลือกเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนนะคะสามารถให้ได้เลยนะ สามารถแจ้งหมายเลขกับน้องตรีได้เลยนะคะ นอกจากนี้สามารถมอบข้างหน้าได้ด้วยนะสาวงามของเรานะ จะได้อวดโฉมความสวยความงามให้กับท่านคณะกรรมการได้ชมอย่างใกล้ชิดค่ะ นอกจากนี้นะคะ5คนสุดท้ายของเรานะคะจะทำการเปลี่ยนชุดอีกหนึ่งรอบค่ะ ซึ่งจะเป็นชุดนะคะที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะเป็นผ้าไหมนะ เราจะได้รับชมความสวยความงามนะคะ ต้องขอขอบคุณห้องเสื้อคุณเจมส์เดสอัพด้วยนะ ที่ได้สนับสนุนเสื้อผ้าในรอบสุดท้ายของเราค่ะ สามารถแจ้งได้เลยนะ ด้านหน้าได้เลยนะคะ ท่านใดที่มีดอกไม้แล้วนะ สามารถมามอบได้เลยนะ สามารถแจ้งหมายเลขได้เลยด้านหน้าได้เลยค่ะ หมายเลขไหนคะ หมายเลข3หมายเลข3เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าการมอบดอกไม้ของเรานอกจากจะได้คะแนนโหวตแล้วยังสามารถอวดโฉมความสวยความงามให้กับท่านคณะกรรมการได้ชมอย่างใกล้ชิดด้วยนะ เป็นโอกาสที่จะทำให้ท่านคณะกรรมการได้เลือกเราหรือที่เรียกว่า Boss Choice นั่นเองนะหมายเลข3เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ ซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ อยู่ด้านหลังกรรมการมองไม่เห็นนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ต้องซื้อดอกไม้และมามอบด้านหน้านะ กรรมการจะได้เห็นผู้เข้าประกวดอย่างใกล้ชิดค่ะ หมายเลขไหนสามารถแจ้งด้านนี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่มีดอกไม้แล้วนะ อย่าถือไว้เฉยๆค่ะ ไม่มีคะแนนต้องมอบด้วยนะคะ หมายเลขไหนสามารถแจ้งได้เลยค่ะ ด้านหน้าได้เลยค่ะ หมายเลขไหนคะ หมายเลข 12 ค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ หมายเลขไหนคะ หมายเลข 16 ค่ะ หมายเลข 16 ด้านหน้าได้เลยค่ะ หมายเลขไหนคะคุณแม่ หมายเลข 12 ค่ะ จริงๆ การที่ตรีเนี่ยบอกหมายเลขคือสามารถคาดเดาได้เลยนะว่าใครเนี่ยได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุดนะ ต้องบอกว่าจะต้องเป็นคะแนนที่ถึงเกณฑ์ด้วยนะคะท่านผู้ชม หมายเลขไหนคะ หมายเลข 3 ค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ หมายเลขไหนคะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ พี่ๆ นางฟ้าเสื้อฟ้าหมายเลขไหนคะ หมายเลข 6 ค่ะ number 6 ค่ะ This way นะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ ด้านซ้ายได้นะคะ ด้านซ้ายได้นะคะ หมายเลข 1 ค่ะ number 1 ค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ หมายเลข 1 ค่ะ 5 นาทีเท่านั้น ตอนนี้เหลือ 4 นาทีแล้วนะ โอกาสมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ สำหรับรางวัล Popular Vote หรือว่าขวัญใจมหาชนค่ะ ฟ้าใสเข้าสู่ 5 คนสุดท้ายค่ะ หมายเลข 11 ค่ะ หมายเลขไหนคะ หมายเลข 1 ค่ะ เชิญตรงกลางได้เลยค่ะ นี่นะคะ หมายเลข 5 เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ หมายเลขไหนคะคุณแม่ หมายเลข 13 ค่ะ หมายเลขไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ มีเยอะซื้อเยอะค่ะ เราเริ่มต้นเพียง 1 ดอก 20 บาท 1 คะแนนเท่านั้นค่ะ ซื้อ 20 ดอกก็รับไปเลย 20 คะแนนค่ะ มีหมายเลขไหนอีกไหมคะ เชิญได้เลยนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ สำหรับหมายเลขของเราทั้ง 16 หมายเลขค่ะ อย่าลืมนะ รอบนี้ท่านคณะกรรมการนะคะจะคัดเลือกเหลือเพียง 10 หมายเลขเท่านั้นนะ จาก 10 หมายเลขเราจะเหลือเพียง 5 หมายเลข หมายเลข 1 ค่ะ หมายเลข 11 หมายเลข 11 ใช่ไหมคะ หมายเลข 11 ค่ะ เชียร์หมายเลขไหนคะ 11 ดอกไม้ด้วยค่ะ มีคะแนนนะคะ หมายเลข 5 ค่ะ ขอบคุณค่ะ พิธีกรรับเงินสดเท่านั้นนะคะ ดอกไม้อาจจะยังก่อน พิธีกรรับเงินสดเท่านั้นค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยนะ สำหรับท่านใดนะคะที่เชียร์นะคะผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 16 หมายเลข หมายเลขไหนคะ 16 ค่ะ เชียร์หมายเลขไหนคะ หมายเลข 15 ค่ะ หมายเลข 15 ค่ะ มีอีกไหมคะ ขอ 3 นาทีสุดท้ายในรอบแรกของเราค่ะ หลังจากนี้เราจะให้ผู้เข้าประกวดทั้ง 16 หมายเลขของเราทำการแนะนำตัวทีละหมายเลขค่ะ มีหมายเลขไหนอีกไหมคะ ขอ 2 นาทีสุดท้ายค่ะ เป็นนาทีทองเลยต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า 2 นาทีนี้เราจะทำการรวบรวมคะแนนและคัดผู้ที่มีคะแนนสูงที่สุดเข้าสู่รอบถัดไปค่ะ ต้องบอกว่าคะแนนโหวตก็มีผลสู่การเข้ารอบนะคะ หมายเลขไหนคะคุณพ่อ หมายเลข 12 ค่ะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ ขอ 1 นาทีสุดท้ายค่ะ 1 นาทีสุดท้ายสำหรับ Popular Vote ในรอบแรกค่ะ หลังจากนี้เราจะทำการปิดโหวตหมายเลข 5 ค่ะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ ขอ 30 วินาทีสุดท้ายค่ะสำหรับรอบนี้ค่ะ หมายเลขไหนคะ Number 7 ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะ Thank you. Thank you ค่ะ มีอีกไหมคะ ขอ 30 วินาทีสุดท้ายค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ ชอบเบอร์ไหนเชียร์เบอร์ไหนนะคะ สามารถมอบคะแนนโหวตมอบดอกไม้ให้กับผู้เข้าประกวดของเราได้นะคะ 1 ดอก 20 บาท 1 คะแนนค่ะ ซื้อ 20 ดอกก็รับไปเลยค่ะ 20 คะแนนค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคะแนนโหวตสูงที่สุดและเป็นคะแนนที่ถึงเกณฑ์นะคะ เราจะทำการ fast track เข้าสู่ 5 คนสุดท้าย เข้าไปตอบคำถามชิงมงกุฎในรอบสุดท้าย ต้องบอกว่านอกจากได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุด ได้รับ Popular Vote แล้ว ยังมีสิทธิ์ได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้ด้วยนะ ต้องบอกว่ามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะได้รับมงกุฎอัตลักษณ์เป็นมงกุฎตอกลาย ประจำตำแหน่งหนึ่งเดียวในยโสธร หนึ่งเดียวในกุดชุม และหนึ่งเดียวในโลกค่ะ หมายเลขไหนคะคุณพ่อ 12 ค่ะ 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ ถ้ามีอีก จะยังไม่นับถอยหลังมีนะคะ ขออนุญาตมอบด้านหน้าได้เลยนะคะ หมายเลขไหนสามารถแจ้งได้เลยค่ะ หมายเลข 12 ค่ะ รู้สึกว่าวันนี้พูดหมายเลข 12 บ่อยมากเลย ไม่ทราบว่าคะแนนถึงเกณฑ์หรือยังคะ สามารถช่วยเชียร์นะคะ ร่วมเชียร์ร่วมสนับสนุนเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับรางวัล Popular Vote ดอกไม้ราคาเริ่มต้น 1 ดอก 20 บาท 1 คะแนนเท่านั้นค่ะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดของเราได้เลยนะคะ หมายเลขไหนคะ หมายเลข 11 ค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการประกวดของเราในค่ำคืนนี้นะ ต้องขอขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรค่ะ ขอขอบคุณไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมค่ะ ขอขอบคุณสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดยโสธรค่ะ หมายเลข 5 ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณไปยังโรงเรียนกุดชุมวิทยาโดยผอ.จงมิตรค่ะ ขอขอบคุณคุณธนศักดิ์มาประชาเจ้าของลิขสิทธิ์การประกวดเทพบุตรนครนนท์และนางสาวนครนนท์ค่ะ ขอขอบพระคุณห้องเสื้อเวียงนางงามค่ะ เพจหนุ่มเมืองยศยโสธรค่ะ บริษัทเต็มใจครีเอชั่นกรุ๊ปจำกัดค่ะ นีโน่ไก่สดค่ะ เจษฎากรรับสร้างบ้านค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์ค่ะ สถาบันเสริมความงามเกรทบายอาร์ตค่ะ เดอะแอรี่คลินิกค่ะ โรงพยาบาลเอเชียค่ะ เรือนนางงามเบลน้อยค่ะ ขอขอบคุณไปยังโรงแรมเดือนฉายการ์เด้นวิวอำเภอกุดชุมค่ะ ขอขอบพระคุณห้องเสื้ออนันต์ค่ะ ฟุกรักเล็กๆ ไก่ฟ้าพญาลอค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ห้องเสื้อเจมส์เดสอัพค่ะ และขอขอบพระคุณไปยังเฮือนผกาดอกไม้งาม นี่คือรายชื่อผู้สนับสนุนของเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือค่ะ ต้องบอกว่าการประกวดของเราเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ดังนั้นเราจะขาดผู้สนับสนุนของเราไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ ดอกไม้ของเรามีอีกไหมคะขออนุญาตนับถอยหลัง 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ 10 วินาทีสุดท้ายถ้าจะซื้อซื้อเลยนะคะ เราจะทำการรวบรวมคะแนนในรอบแรกค่ะ ขออนุญาตนับถอยหลังที่ 10 ค่ะ 9 ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้เข้าประกวดของเรานะได้พักผ่อนสักครู่นะคะ และเดี๋ยวเราจะได้รับชมกับการแสดงสุดพิเศษของเราอีกหนึ่งชุดค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงที่รับการสนับสนุนโดยนะคะ จากโรงเรียนกุดชุมวิทยาจังหวัดยโสธรค่ะ ขออนุญาตนับถอยหลังที่ 8 ค่ะ มีอีกไหมคะ สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะสำหรับดอกไม้ของเราค่ะ หมายเลขไหนคะ 12 ค่ะ นับถอยหลังที่ 7 ค่ะ ขออนุญาตนับถอยหลังที่ 6 ค่ะ 5 ค่ะ มีอีกไหมคะ 5 แล้วนะคะ 4 ค่ะ 3 ค่ะ 2 ค่ะ และ 1 ขออนุญาตปิดโหวตในรอบแรกขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 16 ท่านด้วยค่ะ ลำดับนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 16 ท่านนะคะได้พักผ่อนด้านล่างเวทีสักครู่นะ และในรอบต่อไปเราจะได้ฟังเสียงอันอ่อนหวานของผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 16 ท่านนะ ในรอบแนะนำ